สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ค่ะ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลัก ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพยากรณ์การโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงของดวงดาว นั่นก็คือดาวพระเกตุค่ะ ซึ่งดาวพระเกตุเป็นดาวที่ไม่มีตัวตน ไม่มีภพไม่มีเรือน แต่เป็นดาวที่ส่งอิทธิพลอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศี ดาวพระเกตุเป็นดาวที่จะเข้ามากระตุ้นให้แต่ละลัคนาราศีได้พบ ได้เจอ ได้ทำ กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง กระตุ้นให้เกิดเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาในชีวิต และเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาววิญญาณธาตุ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ เซนส์ ลางสังหรณ์ แต่ก็เป็นดาวที่ยังไว้วางใจได้ไม่มากนะคะ เพราะแม้ว่าดาวพระเกตุจะโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดี จะกระตุ้นให้เกิดเรื่องราวดีๆแล้ว ก็มีเกณฑ์ที่จะพลิกแพลงจากเรื่องราวดีๆนั้น เป็นเรื่องราวที่ร้ายหรือเรื่องราวเสียหายได้เช่นกัน และถ้าดาวพระเกตุโคจรสถิตอยู่ในภพเรือนร้ายเรือนเสีย ก็มีโอกาสที่จะพลิกแพลงให้เป็นเหตุการณ์ดีๆได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้เรามาพิจารณากันเลยนะคะว่า ในช่วงที่ดาวพระเกตุได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ดาวพระเกตุได้ทำการโคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร มาสถิตอยู่ในเรือนเกิดของตัวคุณ ตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 13 สิงหาคม ปี 2567 ค่ะ ดาวพระเกตุเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความผันผวน ความผันแปร เมื่อโคจรเข้ามาสถิตทับลัคนาราศีเกิดแบบนี้นะคะ ก็จะกระตุ้นมายังชาวลัคนาราศีมังกรโดยตรง เราสามารถที่จะตีความได้หลากหลายนะคะ เนื่องจากดาวพระเกตุนั้นเป็นดาวที่ไม่ได้มีภพไม่ได้มีเรือนอย่างแน่ชัด แต่ที่แน่ๆคือดาวพระเกตุจะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อชาวลัคนาราศีมังกรอย่างแน่นอนซึ่งจะเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าในระยะเวลาประมาณ 2 เดือนที่ดาวพระเกตุเข้ามากระตุ้นนี้ ตัวคุณข้องเกี่ยวกับเรื่องใดมากที่สุด หากชาวลัคนาราศีมังกรนั้นอยู่ในวัยเรียนวัยศึกษา ดาวพระเกตุก็จะไปกระตุ้นจิตใจของคุณ ให้มีความตั้งอกตั้งใจหรือมีความเครียดมีความกังวลในสิ่งนั้น ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีคนรอบข้างมีรุ่นพี่มีเพื่อนมีคนที่เรียนด้วยกันคอยแนะนำคอยชักชวนคอยกระตุ้นตัวคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะให้มีความตั้งอกตั้งใจตามทันโลกตามทันกระแสตามทันคนรอบข้างว่าในระยะเวลานี้ควรจะทำสิ่งใดตัวคุณก็จะวางแผนชีวิตได้ดีมากขึ้นหากชาวลัคนาราศีมังกรท่านนั้นอยู่ในวัยทำงานก็จะเป็นช่วงที่ทั้งงานหลักก็ยุ่งงานรองก็มีมากขึ้นและมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นระบบการทำงานต่างๆเปลี่ยนจากแบบเดิมมาเป็นแบบใหม่เปลี่ยนจากการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มมาทำแบบเดี่ยวหรือเปลี่ยนแบบเดี่ยวให้เป็นกลุ่มลักษณะนี้ก็ได้ค่ะระบบรูปแบบต่างๆมันก็ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนเดิมอาจจะมีความไม่แน่ไม่นอนและทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีความกังวลใจมีความวุ่นวายใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานในจังหวะที่ดาวพระเกตุเข้ามากระตุ้นอยู่ที่ลัคนาราศีเกิดของคุณแบบนี้นะคะก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างยุ่งวุ่นวายมีกิจกรรมที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องเข้าไปจัดการเข้าไปแก้ปัญหาค่อนข้างเยอะค่ะคนนั้นก็เข้ามาปรึกษาเรื่องราวเหล่านี้ก็เกิดขึ้นญาติพี่น้องก็เข้ามาขอความช่วยเหลือหรือคนรักคู่รักก็อาจจะอยู่ในช่วงที่คุณจะต้องคอยประคับประคองซึ่งชาวลัคนาราศีมังกรคะการที่ดาวพระเกตุเข้ามากระตุ้นอยู่ที่เรือนชะตาเกิดของคุณที่แน่ๆเลยคือความรู้สึกนึกคิดจิตใจของชาวลัคนาราศีมังกรจะได้รับการกระตุ้นอย่างชัดเจนค่ะจากเดิมที่คุณเคยเป็นคนแบบนั้นเคยทำแบบนั้นซึ่งมันอาจจะยังไม่ work ยังไม่ดีเท่าที่ควรคุณก็ได้เปลี่ยนมาเป็นอีกแบบหนึ่งมีทัศนคติมีตรรกะมีความคิดเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรหลายๆคนหลายๆท่านดูโตเป็นผู้ใหญ่มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มองการไกลมีวิสัยทัศน์ที่ดีลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นะคะและชาวลัคนาราศีมังกรคะจะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ค่ะดาวพระเกตุแม้ว่าจะเป็นดาวที่ไม่ได้มีภพไม่ได้มีเรือนและหลายๆคนก็มองว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อลางสังหรณ์เมื่อโคจรเข้ามาทับเนื้อทับตัวจะส่งผลให้เกิดเสน่ห์อย่างไรก็ต้องอธิบายให้ชาวลัคนาราศีมังกรทราบนะคะว่าดาวพระเกตุเป็นดาวแห่งบุญวาสนาเมื่อดาวบุญดาววาสนามาทับเนื้อทับตัวตัวคุณจะดูดีมีออร่าการวางเนื้อวางตัวบุคลิกภาพของชาวลัคนาราศีมังกรจะดูดีมากยิ่งขึ้นส่งผลทำให้คนรอบข้างนั้นอยากจะทำงานร่วมกันกับคุณมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือคุณจะดูภูมิฐานมากขึ้นนะคะเป็นจังหวะที่คนเนี่ยจะนึกถึงชาวลัคนาราศีมังกรมากเลยทีเดียวค่ะในขณะเดียวกันนะคะชาวมังกรคะคุณจะเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้างไม่ว่าจะหยิบจับทำงานสายงานอะไรล้วนแล้วแต่คนรอบข้างจะให้การสนับสนุนและ support เป็นอย่างดี ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรมักจะมีเซนส์นะคะ มีลางสังหรณ์แรงนะคะคาดการณ์คาดคะเนเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆที่ยังไม่เกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำหรือชาวลัคนาราศีมังกรบางคนอาจจะอ่านนิสัยใจคอคนได้แม่น คนไหนน่าคบ คนไหนไม่น่าคบ คนไหนคบได้หรือคบไม่ได้ คุณก็พอจะมองออก คุณก็พอจะเดาได้ และมันเป็นจังหวะที่ชาวมังกรจะได้ระมัดระวังตัวด้วยนะคะ พอจะอ่านความคิดความเห็น หรือว่าอ่านใจของใครบางคนได้ รู้ว่าเขาจะคิดยังไงหรือรู้สึกอย่างไรนั่นเองค่ะ ในระยะที่ดาวพระเกตุโคจรเข้ามาสถิตทับลัคนาราศีเกิดแบบนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ บางคนน้ำหนักเยอะ ดูอวบดูอ้วน อาจจะมีเกณฑ์ออกกำลังกายควบคุมน้ำหนัก หันมาใส่ใจตัวเอง หันมารักตัวเองมากยิ่งขึ้น หรือบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้ทำผมใหม่ ทำสีผมใหม่ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆเข้ามาเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ หรือบางคนนะคะ ก็มีเกณฑ์ไปทำศัลยกรรมเปลี่ยนแปลงรูปหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือสมัยก็ไม่ได้แนะนำว่าคุณจะต้องไปทำนะ เพียงแต่ว่าถ้าใครอยากทำอยู่แล้วเนี่ยช่วงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะได้ผล คือว่าเราได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง เราได้รักตัวเอง เราได้ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น หรือชาวลัคนาราศีมังกรบางคนก็อาจจะไปโฟกัสที่เรื่องอื่นนะคะ สมัยเพียงแต่ยกตัวอย่างให้ฟังเพื่อเป็นหลักการคุณก็ลองนำเอาหลักการเหล่านี้เนี่ยไปปรับใช้กับตัวคุณเองให้มากนะคะ ดาวพระเกตุเป็นดาวที่อยู่ไม่นิ่งนะคะ เป็นดาวที่ชื่นชอบความรวดเร็ว เพราะฉะนั้นช่วงนี้ดาวจะมากระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อย ต้องออกตรงนั้นต้องไปตรงนี้ เดี๋ยวก็ไปเที่ยว เดี๋ยวไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องออกจากบ้านบ่อย นัดสังสรรค์นัดปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่จะมากระตุ้นจิตใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรรู้สึกว่าอยากจะหาอะไรทำเสริมทำเพิ่ม อาชีพเดียวมีไม่พอแล้ว ต้องหาอาชีพ2 ต้องหาอาชีพ3 ลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาค่อนข้างที่จะเปิดกว้างอย่างมากเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีมังกรคะ ในจังหวะที่ดาวพระเกตุดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ ก็อยากจะแนะนำให้ตัวคุณนั้นหมั่นทำบุญทำทาน หมั่นสร้างกุศลสร้างความดีค่ะ เมื่อดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทับเนื้อทับตัวแบบนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่คุณทำบุญขึ้น ทำคุณกับคนก็ขึ้น แล้วก็ยังเป็นช่วงที่บุญวาสนาเก่าๆที่คุณเคยสะสมมาเนี่ย ก็จะมาส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมังกร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเรียน การเงิน ความสัมพันธ์หลายสิ่งหลายอย่างมันจะค่อยๆปรับลงตัวดีอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร สมัยก็อยากจะให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่านได้น้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระเกตุเพื่อมาเป็นแรงกระตุ้น มาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวของความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ